สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
อยู่ในช่องแม่น้องโอม Channel วันนี้เรามี special guest ค่ะ แขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นสองหนุ่มหล่อค่ะ จากเมืองโพนพิสัยนะคะ ลูกหลานพญานาคค่ะ แต่ว่าเขาทั้งสองค่ะ ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้เลย วันนี้เราก็จะมานำเสนอคำศัพท์สามภาษาค่ะไว้บอ เขาพูดไทยไม่ได้แต่เขาพูดอีสานได้นะคะไว้บอ
ได้ครับได้ครับได้ได้ ไหวครับไหว
ไว้ครับนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาปาร์ตี้กันค่ะ ปาร์ตี้ผลไม้แล้วก็อ่าขนมปังนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคำศัพท์นะคะ อันแรกเลยค่ะ อันนี้น่าจะยากสุดนะคะ ภาษาอีสานเอ่นว่ามันเกียวนี่ มันเกียวอ่ามันเกียว ภาษาจีนว่าว่ายี่โทยี่โทค่ะ ภาษาเยอรมันพูดว่ายังไงคะ
ภาษาเยอรมันถ้าเป็นมันเทศจะเรียกว่า Süßkartoffel
โอ้
อ่าส่วนภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า แยมครับ มันเทศนะครับ นี่คือแยม
โอเค เดี๋ยวเรามาเรามาเรียงกันดูนะยี่โท
นี่ครับ
Süßkartoffel
แยมครับ
ว้าว โอเคคำต่อไปเลยค่ะ
คำต่อไปคือคำว่าขนมปังครับ
ขนมปัง ขนมปังนะคะ ทานแล้วก็จะปังปุริเย่ค่ะ ขนมปังภาษาจีนก็คือ เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ภาษาเยอรมัน
ขนมปังในภาษาเยอรมันจะอ่านว่า das Brot
ส่วนภาษาอังกฤษของเรานะครับ bread bread นี่นะครับ นี่คือขนมปังครับ
โอเค again please
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะแต่ต่ออีกรอบหนึงครับ
เมี่ยนเปา
Das Brot
อ่ะ
bread
ว้าว โอเคค่ะ ต่อไป
ต่อไปเป็นคำว่าอะไรครับครูแอมครับ
อ่ะ เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนจะดีที่สุด
อ่ะ ภาษาอังกฤษของเราอันนี้ง่ายๆนะครับ banana banana อ่าภาษาเยอรมันครับ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเยอรมันจะคล้ายกับภาษาอังกฤษมากจะอ่านว่า die Banane
โอเค ภาษาจีนง่ายสุดแล้วนะจุดจุดๆนี้ค่ะเชียงเจียวเชียงเจียว
เชียนเจียว
โอเค นิกกี้ไล่มาสิ
banana
Banane
เชียงเจียว
อ่าคำต่อไปอะไรครับครูแอมครับ
ต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะเริ่มจากแจ็คกี้บ้าง
มะม่วงในภาษาเยอรมันจะอ่านว่า Mango Mango
อ่าส่วนภาษาอังกฤษครับ mango mango
ภาษาจีนค่ะหมังกัวหมังกัวไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยนะคะ
ครับ
โอเค
คำว่ามะม่วงนี่คล้ายกันทั้งสามภาษาเลย
ใช่แล้วนะคะบ้านเท่ากับบักม่วงนะคะบักม่วงนะคะ โอเคหมังกัว
Mango
Mango
โอเค very good มากเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ของคอนเทนต์นี้ค่ะ บักแอปเปิลนะคะ ภาษาจีนพูดว่า 苹果苹果
แอปเปิลในภาษาเยอรมันจะอ่านว่า der Apfel der Apfel
สมัยอย่าง
ส่วนภาษาอังกฤษนะครับ apple apple
ว้าวโอเค
ครับอ่ะอีกรอบหนึ่งครับครูแอมครับ
Repeat after me please 苹果 <laughs> 苹果
Der Apfel
ส่วนภาษาอังกฤษนะครับ apple ครับ apple
ว้าวโอเค
ครับ
今天到此结束了วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ลาไปก่อนสำหรับช่องแม่น้องอมอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย 再见
บ๊ายบา ย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องอม Channel ค่ะ วันนี้เรานะคะก็มี special guest นะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ถูกไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ
ถ้าจะบอกว่าสวัสดีครับด้วยไหม
ไม่ให้
สวัสดีครับ
ได้หรือยังนี่
ได้แล้ว
one special guest สวัสดีค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่.